ช่วย Subscribe ด้วยจ้า <laughs> บาย
คุณขายของออนไลน์อยู่หรือเปล่าคะ ในยุคนี้เนี่ยใครๆก็ขายของออนไลน์แทบทั้งนั้นถึงมีงานประจำหรืออะไรก็ตามเนี่ยก็สามารถแบ่งเวลาในช่วงที่เลิกงานแล้วนะคะหรือว่าเสาร์อาทิตย์เนี่ยมาขายของออนไลน์เป็นอาชีพเสริมของคุณได้ค่ะ จะทำแบบนั้นได้หรือว่าจะขยายกิจการเวลาขายดีมากๆเนี่ยซีเชื่อว่าคุณต้องรู้จักกับบริการใหม่ๆที่ยุคนี้คนเป็นสตาร์ทอัพมีไอเดียเก๋ๆที่ทำให้คุณสบายจัดการให้คุณแทบทุกอย่าง และตอนนี้ค่ะซีมาอยู่ที่โกดังในการเก็บสินค้าของทุกๆคน นอกจากนั้นเขามาแพ็คให้คุณและจัดส่งให้คุณอีกด้วย หมายความว่าสิ่งที่คุณต้องทำก็คือไปโฟกัสในการทำสินค้าของคุณให้ดีๆเลยนะ และทำการตลาดให้ขายได้ดีๆ คนรู้จักที่เหลือเดี๋ยวมีคนทำให้ค่ะมาคุยกับเขากันค่ะ ซีชักอยากจะรู้แล้วสิคะว่าสตาร์ทอัพรายนี้เนี่ยเขาทำขนาดมาคือมาขนาดนี้เรียกว่าสตาร์ทอัพอยู่อีก สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ธุรกิจคลังสินค้าปกติเขามาจุกจิกแบบว่าคนที่ขายของออนไลน์ทีละ10 20 ชิ้นอย่างนี้ด้วยเหรอคะ
คลังสินค้าเนี่ยปกติคือเขาต้องเช่าเหมาทั้งคลังของเราเนี่ยคือเช่าแค่ shelf เดียวก็ได้
อันนี้เป็นธุรกิจที่เพิ่งเริ่มต้นมาเรียกว่าเป็นสตาร์ทอัพได้ไหมคะ
ที่บ้านผมทำคลังสินค้าอยู่แล้ว
อ๋อต่อยอดกับคุณพ่อ
ครับ ใช่ครับผมซึ่งทีนี้เนี่ยคลังสินค้าเนี่ยมันก็คือทำงานยากเราเพิ่งเอาระบบใหม่เข้ามาเพื่อให้ระบบเนี่ยทำงานกับออเดอร์เล็กๆน้อยๆยิบๆย่อยๆได้นะครับผมก็เลยอาจจะเป็นเรียกว่าสตาร์ทอัพได้เพราะเราเอาระบบเข้ามาช่วยธุรกิจรุ่นเก่าครับ
ยิบย่อยในขนาดไหนเหรอคะ
ต่อวันเนี่ยเราส่งประมาณ 1,000 ถึง 2,000 กล่องครับผมซึ่ง 1,000 กล่อง 1,000 รายชื่อ 1,000 สินค้า 1,000 destination ถ้าไม่มีระบบเนี่ยคนทำงานไม่ได้แน่นอน
สมมุติว่าเขาขายครีม
ครับ
เขามาฝากคุณเมฆคุณเมฆจะแบบคิดตังยังไงทำอะไรให้เขาบ้าง
สมมุติว่าเวลามาฝากคลังเนี่ยเราจะมีค่าหยิบเนี่ยต่อชิ้นเราจะหยิบที่5บาทค่าแพ็คต่อชิ้นจะแพ็คที่10บาทแล้วค่าเก็บเนี่ยเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่800บาทครับผมฉะนั้นเนี่ยคือเขาอาจจะมาเช่า1เดือนก็800บาท1 shelf อะไรอย่างนี้ทุกๆออเดอร์เนี่ยก็คือหยิบ5บาทแพ็ค10บาท15บาท15 บาทออกไปทุกวันนี้ครับผม
อ๋อ เป็นชิ้นๆไป
ใช่ครับผมสมมติในออเดอร์นั้นมีหลายชิ้นขึ้นก็เป็น5บาท5บาทเป็น10บาทและบวกค่าแพ็คอีก10บาทเป็น20บาทเนี่ยครับผมก็คิดง่ายๆใช่ครับ
ค่ะ ก็เป็นต้นทุนที่ค่อนข้างแน่นอนสำหรับคนที่จะขายของแล้วก็บวกค่าการตลาดอะไรต่ออะไรรวมไปถึงค่าในการจัดทำจัดส่งไป
ใช่ครับ ใช่ครับคือคอนเซ็ปต์ง่ายๆคือเราอยากให้มันจ่ายเวลาที่คุณขายเท่านั้นไม่ต้องจ่ายล่วงหน้าต้องมานั่งจ้างพนักงานจ้างคลังเป็นเรื่องเป็นราวจ่ายทุกๆเดือนตลอดไปครับ
ได้เลย เป็นรองเท้าเป็นเสื้อเป็น
ใช่ครับ
ใหญ่เล็กไม่เท่ากันมีตารางเมตรในการวางของฝากของด้วยไหมคะ
ต่อเดือนเนี่ยเราจะดูว่าใช้กี่ cubic สมมติเดือนนี้ใช้1 cubic เมตรก็คือ800บาทถ้าใช้5ก็เป็น800คูณ5ถ้าเดือนต่อไปลดเหลือ2ก็เป็น800คูณ2เนี่ยครับก็คือเราแล้วแต่เดือนเลยว่าใช้เท่าไหร่ก็ได้
อ่าฮะ โอ้ อ๋อ ก็คือมาฝากแล้วก็เหมือนกับเช่าพื้นที่ในการจัดวางนะคะ
ใช่ครับ
คนขายของที่มัน sensitive ขึ้นไปหน่อยอย่างเช่นกระเป๋า มาวางอย่างนี้มันเป็นรอยแล้วลูกค้าไม่ได้รับของเป็นรอยอะค่ะ
คือเราจะมีการตรวจคุณภาพสินค้าให้นะครับผม
อ๋อมี QC ให้ด้วย
ใช่ครับใช่ครับก็คือเรามีการตรวจพื้นฐานอยู่แล้วว่าเราจะดูสินค้าว่าโอเคสภาพสมบูรณ์ไหมนะครับแล้วดูรอยขีดข่วนอยู่หรือเรามีบริการเสริมด้วยว่าถ้าเกิดสมมุติสินค้าเสียหายเราเช็ดให้เย็บให้ตัดให้ทุกๆออเดอร์เนี่ยเขาจะมีใบใบหนึ่งที่เช็คได้เลยว่าโอเคสินค้าตัวนี้ต้องดูอะไรบ้าง
อืม
แล้วก็มีตัวอย่างให้ดูว่าโอเคผิดแบบไหนแบบไหนเรียกว่าผิดโอ้รอยแบบนี้คือไม่ผ่านรอยแบบนี้คือผ่านเนี่ยครับผมฉะนั้นแล้วการทำงานก็จะค่อนข้างง่าย
อืม ค่ะ คือแต่ละชั้นเนี่ยมันไม่ค่อยมีอาหารหรือพวกเครื่องดื่มหรืออะไรอย่างงี้นะคือเขาเหมือนไม่รับจัดส่งหรอเพราะว่าประเทศเราน่าจะขายดีนะพวกอาหารน่ะ
ครับ ก็อาหารเนี่ยข้อเสียอย่างหนึ่งคือมันส่งวันต่อไปไม่ได้
อ๋อ
คือหลักๆที่เราทำเนี่ยคือเราเก็บของไว้ที่นี่พอเราแพ็คเสร็จปุ๊บเนี่ยเราส่งให้ไปรษณีย์เราส่งให้เคอรี่ถูกไหมครับซึ่งเขาจะส่งในวันถัดไปของมันต้องไปค้างที่คลังนำส่งของเขาอย่างไรก็ตามเนี่ยเรามี
ค่ะ อ๋อ
SCG Express อันใหม่
อา
ที่มันเป็นเก็บของเย็นและมีถุงเย็นด้วยก็มีความเป็นไปได้ว่าจะขยายต่อไปที่อาหารครับผม
ตอนนี้คนดูสมมุติอยากจะมาบอกว่าอุ๊ยฉันมีขายของขายครีมขายปากกาขายอะไรก็แล้วแต่จะมาฝากปกติก็ต้องคัดเลือกเหมือนกันใช่ไหมคะ
ครับก็
เพราะว่าเราต้องดูแลเขาไปจนถึงแบบว่า ของส่งถึงมือคนแล้วประทับใจอย่างเงี้ยคือ
ใช่ครับ
QC ให้ก่อนแพ็คด้วยซ้ำ
ครับ
เราเลือกลูกค้าที่จะมาวางบน shelf เรายังไงคะ
เราไม่ได้มองที่ความใหญ่ว่ามันใหญ่ขนาดไหนแต่เรามองที่ความถูกต้องมากกว่าถ้าสินค้าคุณถูกกฎหมายไม่ได้ไปก๊อปปี้ใครมาสินค้าไม่ได้แบบ
ดูด้วยเหรอว่าไม่ก๊อปปี้ใครเราต้องเช็คหน้าดูเหมือนกันนะ
ดูฮะต้องเช็คเลยครับว่าแบบว่ามันเป็นไงอย่างกระเป๋านี้มันมีชื่อซ้ำกับคนอื่นหรือเปล่าอย่างเงี้ยครับผมหรือว่าคุณทำธุรกิจเนี่ยเช็คประวัติก่อนเราต้องเช็คว่าคุณเคยโกงใครไหมเป็น18มงกุฎหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ฮะซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยมาเริ่มต้นกับเราแค่
อ๋อ
cubic เมตรหนึ่ง800 บาทก็ทำได้ ร้านค้าร้านหนึ่งที่เราเล็กๆเราก็รับส่งแบบเดือนละ30ออเดอร์ก็มีเหมือนกันครับคือตั้งแต่เล็กไปใหญ่เข้ามาได้หมด
อ๋อ อืม ขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งนะคะก็จะเห็นสภาวะของคนที่แบบคราวนี้ไม่ได้ขายทีละชิ้นหรือเก็บเป็นแบบชิ้นเล็กๆละขายแบบส่งกระจายเราก็ทำได้เหมือนกัน
ใช่ครับก็อย่างที่เห็นเนี่ยจะเป็นกล่องลังฮะเดิมทีคนพวกนี้ก็อาจจะขายเป็นชิ้นๆเหมือนกันแต่ว่าจุดๆนึงเนี่ยคือขายดีมากจนสิ่งที่เรียกว่าตัวแทนเข้ามาซื้อต่อเพื่อไปขายต่ออีกที
อืม ร้านค้าส่วนใหญ่ที่เดินเข้ามาแล้วเล็กไปใหญ่ขนาดนี้คุณเมฆจะบริหารยังไงอะในฐานะสตาร์ทอัพ
แต่ละคนเนี่ยเราก็จะมีการคุยสัญญาเบื้องต้นก่อนนะครับว่า สินค้าแต่ละอย่างเป็นอะไรการทำงานเป็นไงขั้นตอนเป็นยังไงถูกไหมฮะเราก็จัดการทำให้เขาตั้งแต่วันแรกทีนี้พอขยายใหญ่ขึ้นเนี่ยเราก็จะ support เพิ่มขึ้นได้
อืม
ข้อดีของเราคือเราทำธุรกิจโดยการที่เราเก็บของกับเขาแล้วเราจัดส่งให้เขาทุกรูปแบบ
อือหือ
ทุกรูปแบบหมายความว่าจะส่งไปรษณีย์ส่งเคอรี่ไปเปิดบูธส่งของเข้าห้างขาย
เดี๋ยวนะไปเปิดบูธหมายความว่าไงหมายความว่าลูกค้าไปเปิดบูธเอง
ใช่ครับสมมติยกตัวอย่างเนี่ยมันจะมีงานอย่างเช่น Zapp on Sale เงี้ยเวลาลูกค้าขึ้นเงี้ยฮะเวลาลูกค้าเมื่อก่อนต้องไปขายเนี่ยต้อง
อ่า
ขนอุปกรณ์ไปวางขาย
ไปเอง
เสร็จปุ๊บตอนดึกก็ต้องขนกลับเราคิดภาพแม่ค้าสวยๆต้องมานั่งแบก
เออถูก
เหล็กเงี้ยแล้วก็เหงื่อแตกเงี้ยมันก็ไม่ใช่ภาพเลย
พริตตี้ขายครีมเงี้ยเออไม่ไหวจะแบกเองค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ครับซึ่ง เรากำลังทำให้ก็คือว่าสมมติว่าวันเสาร์เนี่ยเราเอาของไปวางตุ้งเสร็จแม่ค้าเดินมาเซ็นรับของขายได้เลยสมมติกลับไปก็กลับตอนสัก4
อ่า
ทุ่มกว่าจะนับของสต็อกเสร็จก็เที่ยงคืนกว่า
ค่ะ
เรารับให้แม่ค้าแค่มาแล้วก็เช็คว่าอันไหนขายไปแล้วบอกเราแล้วก็กลับบ้านได้เลยครับ
ค่ะ อ่า เรียกว่าขายของออนไลน์กันได้เต็มรูปแบบจริงๆนะ เพราะคนทำจันทร์ถึงศุกร์หลายคนมากๆนะที่ซีเห็นอยู่ในองค์กรใหญ่ๆนะ
ครับ
ก็ต้องมีของขายมีอะไรต่ออะไรแล้วเขาก็มาทำจริงจังวันเสาร์อาทิตย์
ใช่ใช่
แต่อันนี้ก็คือคุณทำให้เขาเกือบทั้งหมดทุกอย่างเลยถูกไหม
ใช่ครับที่เหลือที่เขาต้องทำเนี่ยก็แค่ marketing คือไปใส่ใจ
อืม
Product ไปพัฒนาสินค้าไปคุยกับลูกค้าดีๆ
ฮะ
วางเวลาของคุณไปลงทุนกับเรื่องการสร้างแบรนด์ที่เหลือเรื่อง
ค่ะ
Operation ให้เราทำหมด
แถมยุคนี้หลังๆเวลาคุยกับลูกค้าหรือออก quotation ก็มีแอปพลิเคชันที่รองรับในการทำแล้วด้วยถูกป่ะ
เยอะแยะครับ ใช่ครับโล account ทุกอย่างซึ่งระบบตัวเราเองเนี่ยก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เรา support เพราะว่าระบบของเราเนี่ยช่วยเขาในการจัดการคลังก็จริงแต่นอกเหนือจากนั้นเนี่ยเวลาใหญ่ขึ้นเนี่ยระบบเรายังช่วยในการขายได้ด้วย
อืม
ระบบของเราจะสามารถทำให้เขาสามารถที่จะกระจายการขายได้หลายช่องทางมากกว่า
ค่ะ
สร้างใบสั่งซื้อสินค้าสั่งโอนเงินแจ้งมาระบบเราสามารถ support ได้ขนาดนั้น
ครบทุกอย่างเลย
ใช่ครับผม
ให้ฝากอะไรถึงกลุ่มคนที่ไม่ว่าจะเป็นสตาร์ทอัพหรือ SME เมืองไทยก็ตามหรือคนขายของออนไลน์นะที่เป็นกลุ่มลูกค้าของคุณเมฆสักหน่อยละกันนะคะ
สตาร์ทอัพหรือ SME เนี่ยจริงๆคือผมว่าสำคัญสุดเนี่ยคือเราต้องรู้จักลูกค้าเราก่อนนะครับว่าเขาเป็นใครข้อดีของเราคือผมเริ่มจากการที่เราเป็นคนขายออนไลน์เองเราก็เลยเห็นภาพปัญหาทั้งหมดว่ามันมีตรงไหนที่เราช่วยเขาได้บ้างครับผมคลุกคลีให้ถึงลูกค้าหาให้เจอว่าปัญหาคืออะไรแล้วก็เริ่มจากตรงนั้นครับผมถ้าเป็นอย่างนั้นน่ะถ้าคุณเชื่อมั่นในปัญหานั้นและคุณอยากช่วยเขาจริงๆรับรองว่าธุรกิจคุณไปได้แน่ๆครับ
อืม อืม คุณเมฆแล้วตัวคุณเองตอนนี้ทำมากี่ปีแล้วคะ
อันนี้ MyCloud อยู่เข้าปีที่2ไปเดือนหน้าครับผม
Success ยังคะ
ก็จากปีที่แล้วถึงปีนี้ครับผมก็โตขึ้นมา10เท่า
หู10 เท่า
ครับก็โชคดีระดับหนึ่งเพราะว่าเราก็คิดว่าเราทำกันเนี่ยเราอาจจะไม่โตเร็วเราค่อยๆทำแต่ว่าเหมือนกับว่าความบอกต่อของลูกค้าฮะเวลาลูกค้าเจอเราแล้วเขาไปพูดต่อว่าเราช่วยยังไงเขาก็เลยอยากส่งเพื่อนๆเขามาให้อย่างเงี้ยครับผม
มันก็เลยได้ใจคนมาตอนนี้มีลูกค้าที่คุณดูอยู่ทั้งหมด
ใช่ครับ 80ครับผมประมาณ80เจ้าครับ
80 เจ้าแต่ของเยอะมากนะคะ
ใช่ครับผม
เดินมาทุกชั้นนี่แบบเต็มหมดแล้วก็ของวิ่งเข้าวิ่งออกกันตลอดเลยนะคะก็เป็นกำลังใจให้สตาร์ทอัพเลยกันนะคะหวังว่าจะเห็น
ใช่ครับผม ใช่ครับผม ครับผม
MyCloud ขยายคลังสินค้ามี DHL เบียดกันไปเลย
ครับผม
<laughs> ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
สุดยอดมาก สตาร์ทอัพน้ำดีในเมืองไทยมีเยอะมากๆนะคะและถ้าคุณเป็นสตาร์ทอัพน้ำดีที่กำลังดูตัวอย่างอย่างคุณเมฆเมื่อสักครู่นี้อยู่และมีธุรกิจที่น่าสนใจส่งเข้ามานะคะเดี๋ยวซีขอไปถ่ายทำสกู๊ปและพิสูจน์ความเจ๋งของสตาร์ทอัพในแบบของคุณกันสักหน่อยนะคะนี่คือช่องทางในการติดต่อค่ะ